ก๋วยเตี๋ยวเฮียจั๊วรสเด็ดคลอง 3นะครับนี่ครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อเด็ดมาก นี่เขาปรุงมาให้เสร็จเลยนะครับ แล้วก็มีหมูสะเต๊ะด้วยนะฮะเขามีของกินหลายอย่างนะฮะลองมาทานดู นี่ดูเนื้อครับเปื่อยๆเลยโอ้ ชิมครับ อันนี้เขาจะปรุงมาให้เสร็จเลยนะใส่พริกใส่น้ำส้มมา ดูภาพที่ดู ครับชิมครับ เนี่ยเนื้อเปื่อยๆเด้งๆเลย ก็เด็ดนะ ร้านนี้บอกเลยเด็ดจริงๆก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เขามีทั้งหมูทั้งเนื้อนะครับแล้วก็ต้มยำ ใครอยู่แถวๆนี้ลองมาชิมนะ <coughs> อยู่ตรงคลอง 3อยู่บริเวณ เส้นเลียบคลองรังสิตประยูรศักดิ์เลยฮะ นี่ครับบาย เด็ดมาก